ฝนมาแล้วคุณ
ฝนมาผมก็ลุยออกจากบ้านแล้ว
ตอนนี้เราสองคนอยู่ที่ไหนเนี่ย
อยู่ถนนเพชรพระรามพระราม 9ตัดเพชรบุรี
วันนี้
เอายางมาเปลี่ยนรถเฮ้ยเอารถมาเปลี่ยนยาง
เอ้ย เดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าวันนี้คุณจะเปลี่ยนแต่ล้อหน้า
ไม่สั่งคู่แหละมันมาแค่หน้าเส้นเดียวก็เลยเปลี่ยนหน้าก่อนมันไฟบังคับอ่ะ
ยางรุ่นอะไร
วันนี้มาเปลี่ยนยาง Bridgestone BT46 ซึ่งเป็นยางญี่ปุ่น Battlax BT46 ราคามันถูกลงตอนนี้มีตัวแทนประเทศไทยแล้วคู่หนึ่ง
ถูกลงไหม
6,000 กว่าบาทก็เป็นยาง Japan นำเข้า
มีตัวแทนประเทศไทย
คู่ 6,000 กว่าบาท
แต่ก่อนเท่าไหร่
เท่ากับ 8,500 pre-order มาดูเข้าดูข้างในดีกว่าเนี่ยเดี๋ยวพาไปดูโชว์รูมข้างในนี่
ไหนมีอันไหนน่าสนใจที่สวยๆ
นี่รถสปอร์ต BT46
ที่แกซื้อเหรอ ลายมันสวยอยู่นะ
ศูนย์ Bridgestone Thailand ครั้งแรกตัวแทนประเทศไทยอย่างถูกต้องจริงๆมันมีก่อนหน้านั้นแหละแต่อันนี้คือเจ้าใหม่มาทำ
อ๋อ
ราคาฟังได้คู่หนึ่ง 6,000 กว่าบาทโชคดีคือเมื่อกี้มันจะมีล้อหลังเข้ามา10เส้นเป็นราคา 2,890 บาทแต่หมด10เส้นนี้จะเป็น 3,500
คุณได้ล็อตแรกที่เป็น
10เส้นแรก
10
2,890 แล้วหลังจาก10เส้นนี้ก็จะเป็น 3,500 บาท
อุ้ย
ผมประหยัดอีก610 บาทนี่ ไปเดี๋ยวไปดูรถ
นี่ไง Bridgestone ทำไมถึงเลือกใช้ยางยี่ห้อนี้
ผมเป็นคนข้างใครญี่ปุ่นไงอันนี้มัน made in Japan
ปกติแล้วคุณใช้อะไรอยู่อ่ะ
อันนี้เป็น IRC ผมเปลี่ยนไปรอบนึงแล้วแต่มันก็หลายปีแล้ว
อันนี้เท่าไหร่
คู่ 4,800
คู่ละอ๋อไม่แพงนะ
ลายสวยนะลายคลาสสิกนะ
ทำไมถึงบอกว่ายางรุ่นนี้มันไม่เหมือนคนอื่นชาวบ้านเขาอะ
รถมันไซส์ประหลาดเนี่ยหน้า19หลัง18คนอื่นเขา17 18กันอันนี้มันเป็น 19มันจะเป็นพวกรถวิบากส่วนใหญ่
เลย อ๋อ
19 21อะไรเงี้ยแต่ไฮอัมก็จะเป็น18 17อย่างเงี้ยเห็นไหม
อ๋อจะหาง่ายกว่ามันดูเรียบไปไหม
ไม่มันเป็นตัวญี่ปุ่นใส่ BT45 นะแต่นี่มันเป็นรุ่น 46 พัฒนาใหม่
นี่เข้ามาดูเร็วอันนี้เราต้องสั่งจองไว้เหรอคะถึงค่อยมาใส่ได้
ติดช่วงโควิดอะครับของมัน ส่งข้ามประเทศไม่ได้ อันนี้ยางใส่พวกไอ้พวก MSX พวก MSX วันนี้ผมนำเจ้า W800 ของผมมาเปลี่ยนยาง Bridgestone ที่สั่งไว้เป็นรุ่น BT46 ของเพิ่งเข้าแต่มาแค่ล้อหน้านะเดี๋ยวล้อหลังตามมาผมก็เลยมาเปลี่ยนล้อหน้าก่อนพอขี่เข้ามาก็จะเจอห้อง service เลย ขั้นตอนแรกเขาก็ถอดน็อตล้อหน้าต่อจากนั้นก็มาเข้าเครื่องกดยางตามที่เห็นเนี่ยครับกดยางเพื่อไล่ขอบให้มันหลุดขอบแล้วเขาก็เข้าเครื่องงัดยาง เพื่ออนาคตก็ทำทุกรุ่นนะ อนาคต
คือจริงๆแล้ว Bridgestone อ่ะมันมีก็เกือบครบทุกรูปแบบ แล้วก็รถทุกค่ายทุกแบรนด์อยู่แล้วแต่บางรุ่นเรายังเอาเขาเรียกอะไรส่งมอกยังไม่ผ่าน
เอาเข้ามาไม่ได้
เราก็เลยยังไม่ได้เอาเข้ามาในแต่ในอนาคตเราจะเอามาหมด
อันนี้เพิ่งเปิดตัวทางการนะเนี่ย
ใช่ เพราะว่าก่อนหน้านี้คือทำมาเนี่ยปีนึงแล้วแต่ว่า ยังไม่ค่อย บางทีลูกค้าวิ่งผ่านเนี่ยมองไม่เห็น
ไม่รู้ <laughs> ผมนึกว่าโชว์รูมรถตอนแรก
รถยนต์อาจจะเห็น รถยนต์อาจจะเลี้ยวเข้าเยอะมาก
นึกว่า Bridgestone รถยนต์นะ
ใช่ ผมไม่คิดว่า Battlax ทำมาแล้ว
เขานำยางในออกมาตรวจสอบว่ายังใช้ได้อยู่ไหมแต่ของผมยางในเพิ่งเปลี่ยนก็ยังใช้ของเก่าได้ผมเปลี่ยนแค่ยางนอกผมนี่เคสนี้คือยางในผมยังใหม่อยู่
แกะยางไงมาแต่จริงๆอ่ะผมแนะนำเวลาเปลี่ยนยางนอก
เปลี่ยนเป็นชุดๆไปเลย
ใช่ เพราะมันจะจบทีเดียวไม่ต้องมาแก้ทีหลัง
โอ้ยางในรั่วลำบาก
เพราะมันต้องแก้หลายที
พอเขาเครื่องงัดยางเขาก็จะนำยางนอกอันเก่าออกมา
อันนี้ยางเก่ากลับไหมครับ
ไม่เอา
ทิ้งเลย
นี่ยางใหม่มาแล้วขั้นต่อไปก็เอายาง Bridgestone BT46 ล้อหน้า 190/19 มาใส่ก็ทำตามขั้นตอนเหมือนขั้นตอนแรกครับย้อนไป เนี่ยครับพอยางในใส่
อันนี้ลูกค้าได้รถออกไปแล้ว ครับอย่าเพิ่งเบรกกระทันหัน อย่าเพิ่งขับเร็วนะครับ วิ่งให้มันได้สักรัน
ให้วิ่งก่อน
หน้ายางสักประมาณ 40-50 โล
ได้ เนี่ยครับพอยางในใส่เสร็จปุ๊บเขาก็จะไล่ยางนอกใส่เข้าไปในขอบล้ออลูมิเนียม เขาก็สูบลมให้ขึ้นขอบ
ปกติขับใช้ลมเท่าไหร่ครับ หน้าหลัง
หน้า30ครับ
หลัง
หลัง32พอขึ้นขอบเสร็จปุ๊บเขาก็จะไปถ่วงล้อแต่ตะกั่วหนีบผมที่ร้านเขาบอกว่าไม่มีวันนี้ก็เลยใช้ตะกั่วแปะเอาชั่วคราวเดี๋ยวค่อยกลับมาหนีบใหม่นี่มีถ่วงล้อบริการประทับใจถอดใส่ถ่วงฟรี ไม่ถ่วงสว่างไหม
มีเอฟเฟกต์ไหมมีนิดหน่อยเพราะมันอยู่ประมาณ10เพราะค่าที่มันรับได้จริงๆเลยคือ5บวกก็ได้ เพราะรุ่นนี้ชอบสว่างหน้าเลย
เผื่อรอบหน้าได้มาจ้างเปลี่ยนทีหลัง
ของมาถ้ามาไม่มีค่าใช้จ่าย
อ๋อ
เพราะของเราเนี่ยเราดูแลให้อยู่แล้ว
ฟรี service
คือลูกค้าขี่รถออกไปบอก มันสั่นนะมันอย่างงู้นอย่างนี้บางทีเพราะการถ่วงล้อมันไม่ได้อยู่ตลอดใช่ไหม
ใช้ งาน
เพราะพอมันเริ่มเกิดเอฟเฟกต์อาจจะมา ถ่วงใหม่อีกรอบอะไรเงี้ย
ได้
หรืออาจจะไปตกหลุมมาแล้วคนนี้
ไอ้อย่างเงี้ยมันชอบหลุดดิล้างล้างล้างหลุดปืนยิงหลุด
อ๋อแล้วปืนนะเรียบร้อยครับยังไงก็หลุดแต่ถ้าแรงเหวี่ยงล้อมันยิ่งเหวี่ยงหนีศูนย์อ่ะมันยิ่งจะแน่นใช่แต่ถ้าเป็นที่โดนจากข้างนอกเช็ดล้างหลุดแน่นอนเพราะมันแค่แปะไว้เฉยๆ
ยิงแน่น พอเสร็จแล้วก็เอามาประกอบใส่เหมือนเดิม นี่ช่างก็จะทำการใส่เสร็จแล้วก็ขันน็อต torque เสร็จแล้วก็ขันน็อต torque ตามค่าที่กำหนดซึ่งค่าเท่าไหร่ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เขาก็ขีดว่าเขาได้ทำการ mark ไว้ว่าเขาได้ขันจุดนี้แล้วรอยอยู่ตำแหน่งนี้นี่เขาก็ใส่น็อตคาลิเปอร์เบรกใส่น้ำยากันคลายที่เกลียวแล้วก็ประกอบเข้าไปเสร็จแล้วล้อหน้าเดี๋ยวอีกไม่กี่วันก็ล้อหลังมาแล้วเดี๋ยวผมไปตามไปใส่ล้อหลัง อันนี้ไขน็อตยึดปั๊มเบรกคาลิเปอร์เบรกหน้า แล้วก็แต้ม mark ไว้เพื่อที่เขาจะได้รู้ว่าเขาเป็นคนขันบางคนเขาอาจจะไปถอดแล้วไม่ตรงขีด เขาก็เช็คลมยางให้เรียบร้อยเขาบอกอีก 4-5 วันเดี๋ยวยางหลังก็มาแล้วแต่ผมเพิ่งจะรู้เดี๋ยวผมตามมาเปลี่ยนยางหลังต่อ
เสร็จแล้วเหรอ ที่แกขับมาเนี่ยที่แกไปเปลี่ยนมาแล้วมันเป็นความรู้สึกไงบ้าง
รู้สึกเบารู้สึกยางมันกลมมันพับโค้งง่ายกว่ามันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมันล่อนง่ายกว่าเบาไงมันกลมไงหน้าสัมผัสถนนมันน้อยไงก็ดีนะ
รู้สึก อ๋อ อันตรายป่ะ
แต่ตอนนี้ที่อันตรายฝน
จะถึงบ้านอยู่แล้วเอาไงดีเราล้างเนาะ
ล้างดิ
ขอถามหน่อยขับเปียกแล้วไม่ต้องล้างเลย
เดี๋ยวมันล้างยากขี้เกลือขี้เกลือคราบนู่นคราบนี่ฝังลึก
อ๋อกี่ชั่วโมง
3 ชั่วโมง
ขับทีไรฝนตกทุกที
น้องฝนรังแกถึงบ้านอยู่แล้วเละ
ในที่สุดก็ถึงบ้านแล้วนะ จบการรีวิวไปกับสายฝนแต่เพียงเท่านี้สำหรับการเปลี่ยนยาง W800 บาย